บัดนี้หันมาเข้าในนิทานดอกซ้ำเติมให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำดอกบ่อเริ่ม ให้กะยาเฝ้าตีตีกะยาเฝ้าย่องให้ล่องซิมสมบักนาวสีดอกหวานเบอต้นตั้งต้นมันหักสมต่างกันต้นตั้งต้นมันหักแสบต่างกันอดใจฟังเด้อท่านทุกท่านที่มาฟัง ท่านวิโรจน์วิชัยบุญท่านวิโรจน์วิชัยบุญประธานฝ่ายบ้าน อาตมาสิได้ต้านจารณัยให้มันแจ้งเว้าให้แดงแจงหัวขอเล่าฟังดอกบันใหม่ ร่วมใจภักดิ์รักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนี่ละได้โครงการแหล่เทศนาท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิมุนีนี่แหละนาองค์เอกประธานสงฆ์ นำหมู่ชนศรัทธาเฮาได้ก่อบุญหนุนเกลือ ถวายให้พระพรชัยได้อยู่ทรงองค์พระแม่มิงฟ้าชั้นสาให้ดอกอยู่ยืนอาตมาผู้บรรยายขอจบลงปงนาทีโปรดฟังพระจีพระอาจารย์ญาณวัฒน์เพิ่นสีมากล่าวสี่ไขขอต่อนิท่านโปรดประชาพวกท่านพ่อแม่รอรับฟังขอนิมนต์ขอรับ
เน โพธิสันโต จังกล่าวถึงโพธิสันไทยเสวยชาติบำเพ็ญดอกไม่ใหญ่โอ้ยเปลี่ยนบุญนาข้ากนาคเนาดอกในน้ำมีน้ำสั้นผู้ลิทาดอกเป็นสื่อทานตารถาเป็นพ่อแก้วได้เนาสร้างนางนคร กิน คือบิดอนองท่านพระยาทานบินดามีพระนางสุมัทธาช้างเป็นมารดาดอกเมฆคิงดอกของเท้า ละเจ้าพี่พงปืนไต่บานด่านบ่เดือดร้อนประชากรนาคน้ำบ่เครื่องผ่อนแต่อย่างใด การต่อมาพญาไทยเจ้าใหญ่เมืองบานดานมีบุตรตาในสมพานอกสีองค์กงามโลนโส ทัศนาเป็นบุตรตนคนที่สองโอ้ย คน สองรองมาสือตาตันเท้านะผู้สามนำสันสุภูคาอริธารูผู้ขอทองกันฟังแล้วจืดจาง อินละสีพี่น้องกับปองดองหักกันดอกมันแกนดอกแม่เอ้ยบ่ได้มีบ่ได้เครื่องบ่ได้แค้นแม่นอนใดก็ยิ้มตาม มือหนึ่งนั้นอาริธาเกิดกาละมือหนึ่งนั้นอาริธาเกิดข้านองกาได้นอนอยู่พระเบาตากดอกแม่ใหญ่เอ้ยด้วยใจว่าดีด้วยว่าใจอยากงูมันดานั่นดอกแม่นไผเห็นแต่คนแซวเว้าเห็นแต่คนแซวเว้าว่าแม่ตนบ่แม่นนาคงอนอยากงูแต่จึงหาเรื่องดอกใส่โต เลยได้นอนบนท่านพระเขาตาผู้เป็นแม่เอาหางแย่แม่เท้าตนท่านกะเราหลง อินละตุกสะใจเสด็จวงตุกกะใจเสด็จวงมือกะควันดอกในตาอาริธาเด้งน้อง อินละส่วนว่าบาคานปากกะเราตาบ่อินซ้ำนี่ละน้อ เรื่องกะยินอดเท้า บิดาผู้เป็นพ่อจึงได้ไขพอจะเว้าต่อลูกชายอินละโอ้ยแม่ก็ออกปากต้านจังได้บอนบ้านบายบิดาผู้เป็นพ่อเดนอขอโทษไว้อภัยถอนกูสุเนว ย้อนว่าบาขันน้อยบ่หูหอมภาษาเดียงนอขอแต่องค์ราชาโปรดอภัยมุตตาด้วย นะด้วยความหักเสมอมันด้วยความหักเสมอมันโอ้ยสายสัมพันธ์ได้หักแก่นได้หนอ นะนี่ละนอโยมนอความหักของพ่อแม่นั้นบ่มีแปรเปลี่ยนเปลี่ยนเต็มบ่มีแปรเปลี่ยนเปลี่ยนไปแท้แต่อย่างใด อินขอพระองค์ท่านไทย อย่าโกรธเบื้องนอปากคานได้หนอ เวเดนออยู่ต่อมากุมาลาเจริญไว้อีกกะใหญ่มาดอกความการนะราชาไทยจึงได้ประทานให้ละโอ้ยราชาไทยจึงได้ประทานให้สมบัติได้ปันแบ่งให้มวลลูกเต้ากระทั่งพร้อมกุสุคน ลอยโยดเป็นเบื้องต้นคนละเองในปกครองบ่ได้เครื่องคำมองได้นั่งปองดอกเป็นเจ้าหวนลูกเต้าทั้งสี่กะเบาง่ายดอกแม่เอ้ยปัญหาใหญ่เล็กน้อยทัดตานั้นได้ซอยไข่ว่าเด่นนอ มือหนึ่งได้เกิดเดือดร้อนอยู่ทางที่เมืองสวรรค์เด่นนอ เมื่อได้เกิดเดือดร้อนถึงที่เมืองสวรรค์ได้ทัตตาไปไข่ซอยคณิไข่เจียง องค์อินทาไรขนาดน้ำตาลผู้ริธาตมาเป็นเสือเดงโน โอ้ เอ็นละองค์อินทาจึงขนาดน้ำตาลผู้ริทัตดอกเป็นเสือบอกให้โยมพี่น้องบอกให้โยมพี่น้องผู้มาจองให้เจอเอาว่าเน้น กิน ละนี่หนอ ละเพิ่นกับพอใจด้วยท่านตาผู้ที่ราชผู้ฉลาดซอยแก้ปัญหาได้ดอกอยู่ยินท่าตาเนมินแล้วสมบัตินะท่าตาเนมินแล้วสมบัติสร้างเมืองสวรรค์ดอกดีเมตยังได้มีนอปองแก่สิทำสอดอกเรื่องมัน ชาวสวรรค์อันนาเพิ่นได้ทำบุญสร้างแนวใดได้ปั่นแบ่งสร้างไว้ตั้งแต่กี้แม่นทำสร้างดอกอีหยัง โอ้ยหรือว่ากินข้าวน้ำกะล้วนแต่เกิดทันใจเอ็นเด่นนอมีปราสาทมนเทียนกานังกองดอกเป็นเจ้าอมมีอาหารข้าวของกินไล่ลากล้วนอาหารเทียบรวนประมวลได้กุสุเนว จังว่าตนโตคาสั่งมาต่างเหลือหลายเด่นนอได้อาศัยสาดเขียนน้อยอยู่ในน้ำโยมประทัง กินเฮาต้องอาศัยด้วยชีวิตของคนอื่นฝืนใจกินแท้ๆฝืนใจกินน้องเจ็บแท้ก็ยังได้ บ่สว่างใจ อิ่ม โอ้ยเด่นนอขึ้นไปมากระไดสมเบียดอกยังตนเด่นนอ โอ้ยเด่นนอขึ้นไปมากระไดกะสมเบียดอกยังตนโอ้ยคนไว้เด้บ่อยากทำกรรมเวรต่อไปดอกให้นาย่านแต่กำน้ำใสอาณาตาการบ่หูหอมเด่นน้อม ละจังว่าเด้ จังได้ถามเอ็นขอ ให้ใครแจ้ง แจ้งคดีนั่นละนะ สาขาว